ค่ะ
นี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของโรคไรโนไวรัสค่ะ โรคไรโนไวรัส สถานการณ์ของโรคไรโนไวรัส ตอนนี้เป็นยังไง และไอ้เจ้าไนโรไวรัสเนี่ยมันคืออะไรนะคะ
อืม
เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราติดแล้ว อาการของการที่ติดโรคนี้เนี่ยนะคะ จะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะ เพราะว่าโอ้โห
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เนี่ยโรคแปลกๆเยอะนะคะ
อืม
โรคนู้นโรคนี้โรคนั้น แล้วก่อนหน้านี้นะคะ มีการประกาศจากสถานกงสุลใหญ่นะนครโอซาก้าด้วยในเรื่องของโรคหัดนะอ่ะเดี๋ยวจะเป็นยังไงเขาประกาศเตือนอะไรยังไง
ค่ะ อืม
เดี๋ยวหลังจบสัมภาษณ์เราจะมาคุยกันค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ
ค่ะ
ท่านนายแพทย์มนูญลีชเวงวงศ์ หัวหน้าห้อง ไอ ซี ยู เฉพาะทางด้านโรคระบบการหายใจผู้ป่วยหนักและโรคผู้สูงอายุประจำโรงพยาบาลวิชัยยุทธท่านจะมาคุยกับเราและตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสันพรคุณนฤนาถและท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ
ค่ะคุณหมอคะเราสังเกตอาการได้ยังไงคะเจ้าโรคไรโนไวรัสเนี่ยค่ะมีอาการอย่างไรบ้างคะเมื่อเราได้รับเชื้อไปแล้ว
คือไรโนไวรัสก็เป็นโรคที่ทำให้เกิดไอ้โรคหวัดธรรมดาทั่วไปนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเราก็ค้นพบไอ้ไวรัสตัวนี้มาตั้งเจ็ดสิบปีแล้วนะครับ แต่ว่าเมื่อประมาณสิบแปดปีที่แล้วเนี่ยมันก็มีสายพันธุ์ใหม่เกิดขึ้นนะครับคือแต่ก่อนมันจะเล่นงานเฉพาะจมูกคอตอนนี้มันก็ลงไปถึง หลอดลมลงไปในปอดได้เพราะฉะนั้นก็อาจจะทำให้คน มีอาการคล้ายๆหวัดที่คล้ายๆเชื้อไวรัสตัวอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโควิดไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่คือมีอาการไอเหนื่อยหายใจลำบากได้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือไรโนไวรัสเป็น เจ้าตัวไวรัสตัวหนึ่งที่เหมือนกับว่ามาจากเป็นโรคหวัดธรรมดาทั่วไปแบบนี้ใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่แต่ก่อนนี้เป็นแบบนั้นนะครับนะแล้วจะเป็นกับเด็กทุกคนนะครับปัจจุบันมันสามารถจะลงไปในทางเดินหายใจส่วนล่างลงไปในหลอดลมลงไปในปอดได้เหมือนกับไวรัสตัวอื่นครับ
ค่ะแต่ปัจจุบันนี้ ค่ะ ค่ะแล้วอาการถ้าเกิดเป็นแล้วเนี่ยมันจะมีผลกระทบหนักไหมคะหรือว่ามีผลกระทบหนักมากๆกับกลุ่มไหนเป็นเฉพาะไหมคะคุณหมอ
คืออย่างที่เราทราบว่ามันก็ไปทำหวัดธรรมดามันก็มีอาการคล้ายว่ามีน้ำมูกมีคัดจมูกมีเจ็บคอนะมีไอมีจามนะครับพวกนี้ก็เป็นอาการหวัดธรรมดานะครับแต่ว่ามีบางคนที่เป็นชนิดที่เรียกว่าไอไรโนไวรัสซีเนี่ยมันจะทำให้ไอต่อเนื่องยาวเป็นอาทิตย์อาจจะทำให้มีไข้สูงอาจจะไม่เหนื่อยเพราะมันลงปอดได้ครับเพราะฉะนั้นตอบยากนะครับปัจจุบันนี้ว่ามันจะเป็นตัวไหนกันแน่ก็ต้องมีการตรวจซึ่งการตรวจมันก็ลำบากต้องใช้รหัสพันธุกรรมซึ่งเสียเงินเยอะครับ
อืม อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
การตรวจวินิจฉัยอย่างที่คุณหมอพูดขึ้นมาแล้วนะคะว่าอ๋อมันต้องใช้ จำนวนค่าใช้จ่ายในการตรวจเนี่ยสูงพอสมควรแล้วต้องใช้ตรวจเหมือนเหมือนหวัดไข้หวัดโควิดไข้หวัดใหญ่ทั่วไปไหมคะที่จะมีการแบบว่าสวอปเอาเชื้อเอาเชื้อไปตรวจ
ครับก็เป็นการแยงจมูกเอาไปตรวจแต่ว่ามันต้องตรวจรหัสพันธุกรรมไม่ไม่จะตรวจแบบรวดเร็วแบบว่า เอ ที เค อย่างเงี้ยยังตรวจไม่ได้นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นต้องรอเวลาอีกหน่อยอาจจะมีนะครับ
อ๋อคือต้องเอาไปเข้าห้องแลบนานเลยเหรอคะคุณหมอคะ
อืม
ประมาณสักประมาณสักสองสามชั่วโมงนะครับ
อ๋อก็คือว่าตรวจไปแล้วก็คือต้องรอผล
แล้วค่าใช้จ่าย
สองถึงสาม ชั่วโมงเลย
อืมตรวจพบแล้วรักษายังไงคะคุณหมอไอ้เจ้าไรโนไวรัสเนี่ยค่ะ
ใช่ ไม่มียารักษานะครับรักษาตามอาการนะครับ
อืม ค่ะ
มีเอ่อคัดจมูกก็กินยาลดลดการคัดจมูกไอก็กินยาแก้ไอไปไม่มียาต้านไวรัสนะครับ
อ๋อรักษาตามอาการได้อย่างเดียวเลยเหรอคะคุณหมอ
ใช่ครับส่วนใหญ่ก็จะหายเองภายในห้าถึงเจ็ดวันนะครับ
อ๋อคุณหมอคะแล้วเจ้าไรโนไวรัสเนี่ยค่ะมีวัคซีนป้องกันเหมือนไข้หวัดใหญ่ไหมคะ
ยังไม่มีเลยครับเนื่องจากมันมีสายพันธุ์ย่อยจนเกือบร้อยเจ็ดสิบสายพันธุ์นะครับเพราะฉะนั้นจะหาวัคซีนมาชะมาติดมาสำหรับต่อต้านมันยังยังใช้ยังหาไม่ได้เลยครับ
อ๋อแล้วไวโนไวรัสนี้มักจะพบในช่วงฤดูไหนคะคุณหมอ
มันเป็นทั้งปีเลยครับนะ
อืม
แต่ช่วงนี้เยอะมากนะครับเราจะเห็นว่าเด็กจะเป็นหวัดแล้วส่วนใหญ่จะเป็นเด็กเล็กๆด้วยนะเด็กที่เข้าโรงเรียนอนุบาลอะไรพวกนี้เด็กที่แล้วก็พอป่วยแล้วก็มา
ค่ะ
แพร่เชื้อให้กับคนในบ้านปู่ย่าตายายป่วยก็อาจจะเป็นหนักได้
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้ถือว่าเกิดการระบาดแล้วหรือยังคะมีการระบาดไหมคะคุณหมอ
โอ้มีการระบาดต่อเนื่องนะครับมีทั้งปีครับตอนนี้ครับอย่างเด็กที่สามจะเป็นป่วยได้ปีหนึ่งอะหกเจ็ดครั้งนะครับจากเชื้อไรโนไวรัส
อืม ค่ะ
ผู้ใหญ่ก็ป่วยได้สองถึงสามครั้งต่อปีเลยครับ
อืม ค่ะเด็กก็ป่วยได้ผู้ใหญ่ก็ป่วยได้แล้วมีกลุ่มเสี่ยงที่ต้องเฝ้าระวังไหมคะ
ค่ะ
ครับกลุ่มเสี่ยงก็คือกลุ่มหกศูนย์แปดอย่างที่เรารู้จักครับว่า
ค่ะ
คนสูงอายุคนที่มีโรคประจำตัวหลายๆโรคผู้หญิงตั้งครรภ์อะไรพวกนี้เวลาเป็นอาจจะป่วยหนัก เหมือนกับ โควิดได้อย่างนั้นนะครับ
ค่ะหลังจากเป็นแล้วค่ะคุณหมอหายแล้วแต่ว่ามันจะมีผลข้างเคียงอะไรที่ยังอยู่กับเราไหมคะ
ส่วนใหญ่ก็ไม่มีนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นเองหายเองแล้วก็ใช้เวลาประมาณเจ็ดวันแต่บางคนนะครับอย่างที่บอกว่าเป็นไรโนไวรัสชนิด ซี นะครับตัวนี้อาจจะลงปอดได้ทำให้หายใจลำบากอาจจะเหนื่อยได้อาจจะใช้เวลาเกือบ สองสาม สัปดาห์กว่าจะหายนะครับ
ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณหมออยากคุณหมอฝากคุณผู้ฟังทางบ้านหน่อยค่ะว่าจะต้องปฏิบัติตนยังไงนะคะที่จะห่างไกลกับไรโนไวรัสเจ้าตัวนี้ค่ะ
ครับก็ต้องยังมีสุขอนามัยที่ดีอย่างที่เรารู้เรื่องโควิดนะครับโดยการว่าใส่หน้ากากอนามัยนะครับเวลาเราป่วยจะใส่หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันไม่ให้ไปแพร่เชื้อคนอื่นแล้วคนที่ไม่ป่วยก็ใส่ไว้เพื่อป้องกันตัวเองไม่ให้ป่วยแล้วก็มัน ล้างมือนะครับแล้วก็เว้นระยะห่างก็ยังใช้ได้แต่โรคติดเชื้อทางเดินหายใจทุกชนิดเลยครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ระมัดระวังตัวเองนะคะ ยังไงก็ฝากคุณหมอดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
ครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ นายแพทย์มนูญ ลีชเวงวงศ์นะคะ ท่านเป็นหัวหน้าห้อง ไอ ซี ยู เฉพาะทางด้านโรคระบบทางเดิน ขออภัยค่ะ โรคระบบการหายใจ ผู้ป่วยหนัก และโรคผู้สูงอายุประจำโรงพยาบาลวิชัยยุทธค่ะ